เทพจักรพรรดิ
ขออนุญาต ขึ้นสูงสูง ลบซาซา ลบไปไกลๆหลายๆ ขอให้ทีมงานเทพจักรพรรดิจงโชคดี 3 2 1ไป สรุปไป เออ มันอยู่นี่ที่ไหน อยู่แนวนี้แหละ เยี่ยมมาก
เขาก็บอกให้ไล่โดเจริญกับเทพจักรพรรดินี่ล่ะ มาโค้งไปใส่ดวงอาทิตย์
หาเลยเขาไปตายเนาะ ตัวดูสิผมไอ้ตัวดูสุรินทร์นั่นเป๊ะผ่านทางได้500ปีนี้ต้องรุ่นครับปีนี้รุ่น พอแล้วพอ อีเกิ้งลบเองนะอีเกิ้งเด้อลบเด้อ โอ้ย
มันงามดีคู่กันกับดวงอีเกิงอยู่พุ่นนะ
ว่าจะบอกว่ากวินครับ เอาบวกแล้วละ บวกไปหลายๆหลายๆ ไปถึงทิศทาง เบิ้งพี่น้องเบิ้งมันสีส้น ตัวอีเกินมันหันออกนะครับมันกว้าง หยุดไปท่านหยุดไป หยุดไปก่อนมันเบากันไหมมันเรื่องในใจแท้ เบิกฟ้า ของแท้ของเพิ่นละ ของเพิ่นพอดีนะของเพิ่นโลด130มันไป และเสียบหัวใจปันไป อายยืนทางเวที ก็เห็นเจ้า ตกใจบ้าน อยู่ใส่นอสาวฟังลำ 100พ่อประมาณละบ่ได้เยอะๆไผได้ทันเด้อเพิ่นจ้างล้ำนั่น100 กับคนนั้นอีหลีนะครับ
เทพจักรพรรดินะครับ
ถ้า500ได้เกินพุ่น ขอยกให้ขึ้นเบาๆ โอ้ยลืมลงอึ่งไข่ให้เด้ออย่าว่าเด้อ210คะแนนถัดไป
นี่เพิ่นฟันธงแล้วว่าได้หลายกว่าหมู่นะครับนี่ เพิ่นว่าได้หลายกว่าหมู่นะครับนี่
ถอยรถตะเกียนครับพี่น้องไปตกไกลพี่ไกลน้อง
200เฮสโลอยู่
รถลอยถอยมาหาพี่หาน้องแน่นอน
เท่าไหร่แล้ว 200แล้ว
เบิ่งเลย เลข400นำหน้า
เลข400นำหน้านะครับนี่
พี่น้องมาคุยครับกระรอกน้อยให้ด้วยครับนะ มาถัดมามาสิคำนี่มาคุยกับกระรอกน้อยนะ
เทพจักรพรรดิ เบานิ่ง สูง
เบา250
เอ้ยเบา
อาจารย์นายมาคุยกับกระรอกน้อยให้ด้วยครับมามามา
โอ้ยเบาครับ
เปิดก่อน
60 พัน
เตรียมแป๊บบัดนึง
ดูเลยเลข400นำหน้า
น่าจะข้ามหัวมานี่ละใกล้
อันขามหัวใน400เลขไฟนั่น นี่คือเดียวเลยมีอย่างกระทบเลยนี่ หางเบาเจ้าเลย
ๆกำลังข้ามมาหาหัวเฮานะ
ขามหัวนี่
ไม่พูดไทย280 บาท
ที่บ้านไหนโอ้
เดือมบาบายุกคนน้องเดิน
นี่ใกล้ๆนี่ คือไว้
บ่ฮอดก็ได้เสียที่ไทย
สิฮอดแล้วนี่
ที่เท่าไหร่ สีน้ำหนาแน่นอน
บอกไฟไทยนี่บ่หนาบ่พอ
นี่อยู่ไกลอีกเครื่องนี่
มาหลาย
ขามหัวได้หลายบ่ไฟ
กลับมาใกล้อีกเครื่องเสือ
พี่น้องบอกไฟตรงนี้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับนี่เป่าทางด้านซ้ายของดวงเกิ้ง เวลาตอนนี้320ผ่านไป
320ผ่านไป
ร้อยผ่านว้าว มาคุยครับ
ข้ามหัวนะครับ
เอามาคุยเนี่ยมาคุยกับตลอดหน่อยแน่นี่
400เท่าไหร่
เอาพี่น้องเพิ่งหัวเฮานี่นะครับตรงตรง
ห้วยก็ไพ่นี่ละมองเต้นล่าง
ขามหัวอาตมานะ350ผ่านไป
350ผ่านไป ครับหัวอาตมาบ่นี่
เบียร์รถเฮา รถเฮาอีกแล้ว370ผ่าน
370ผ่านไป ตอนนี้กำลังหมุนนะครับ360องศากำลังขามหัว
มองหน้ามองไปในป่าได้ทันเด้อเป็นน้ำ มีผู้ใดผู้สาวนางเงียบกับลุกขึ้นก่อนหนูลุกขึ้นก่อน400ประวัติไปไม่ท่าน เรื่องของเพิ่น
เทพจักรพรรดินะครับบังรองสุดท้ายแล้ว
400ผ่านไป
400แล้ว
เสมอเห็นอยู่ใน500 10ผ่านไป
410
เข้าป่าเด้อพ่อเด้อ เข้าหม่องบ่มีคนเด้อ หม่องบ่มีเข้าของ 20 ผ่านไป ลดน้ำหนัก ตึง พี่น้องครับ 428
428 นะครับ
428